Me.
มีไอดีมาขายนะครับผม สวัสดีครับ มีไอดีมาขาย สองดอกแล้วสองดอกสองจุดนะสองดอกสองจุด เนี่ยตามนี้เลย ดูฉายาก่อนนะ ฉายาก็ ขาด3ช่องนะ ขาดระเบิด แล้วก็เลือกฉายาลูกซองช่องสุดท้ายอ่ะ แล้วก็เป็นของปืนพก เนี่ย เอ้ยขาด4ช่องพูดผิดเออขาด4ช่องนี่ครับ ฉายาหลักๆก็ครบนะ ที่เล่นๆกัน ส่วนใหญ่ หรือใส่เป็นวิ่งก็ได้ นี่ครับฉายาครบนะเฮ้ยไม่ครบขาด4ช่อง เรามาดูกระเป๋าดีกว่า กระเป๋านะมีปืนโค้ด3กระบอกนะครับ ปืนโค้ด3กระบอก มี AK 1แล้วนะ มีแล้วก็ปืนที่มีตามนี้เลย นี่นะ ใครดูไม่ทันก็ สต็อปดูเอา ปืนฉายานี่ครบนะครับมีครบ นี่อีกหนึ่งโค้ดลูกซองขาวนะ2โค้ดอะ แล้วก็นี่ครับยูซี่เป็นพวกยูซี่นะไม่มีขายแล้วนะ ตามนี้แล้วก็มีพกบอมด้วยนะครับผมพกบอมด้วย ก็นี่เหลือ ครับ ตัวละครก็ตามนี้ มีสองใน3วันเดลี่2ใบนะ ไอเทมก็ แค่นี้นะครับ ตามนี้นะ โอเค